ทีเด็ดเข้าใหม่เลยนะครับ วิ่งเพียง สี่พันสองร้อย กิโลเท่านั้น ป้ายแดงคันนี้ หกแสนหกหมื่น นะครับ Triumph Tiger เก้าร้อย RallyPro นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่ง สี่พันสองร้อย กิโลเท่านั้น มีท่อ aero กับปี๊บสองใบพร้อมออกทริปได้เลยนะครับ ใครสนใจจัดไปได้เลยครับ เดี๋ยวพามาชมรถโดยรวมรอบๆก่อนนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลย ปี๊บสองใบท่อเทอร์ครบคันเลยนะครับ กับ Tiger เก้าร้อย RallyPro คนถามเยอะนะครับ Crash bar บน crash bar ล่างแบบเต็มเลยนะครับ แล้วก็สปอตไลท์จากศูนย์ให้หนึ่งคู่ การ์ดหม้อน้ำใหม่ๆกริบกริบเลย กันแคร้งเครื่องล่างขาตั้งคู่มีให้ครบเสร็จสรรพ ปั๊มเบรกใหม่ๆกริบๆนะครับ โอเค ให้ดูสีถังนิดนึง สีถังไร้ริ้วรอยนะครับ สวยงามจริงๆ อ่า แล้วได้ท่อนะครับ ท่อแอโรคาร์บอนเบิกใหม่นะครับ สวยๆเลย ยางหน้าหลังดอกเต็มๆเหลือๆเลยนะครับ มิชลินนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันตอนหลังนะ การ์ดโฮงการ์ดแฮนด์มีให้เสร็จเรียบร้อย ครบคันเลย ชิวหน้าต้านลมใสๆอย่างดีนะครับ ไฟหน้าใสกริบ ดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สวยงามมากพร้อมใช้งานนะครับ ให้ดูรถสภาพโดยรวมกันก่อน ใครเรามองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาด โอเค เราเปิดไว้เล่าใจนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันตอนหลังนะ โอเค มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ จอสีอย่างเท่ โอเค ปึ๊บ เลขไมล์ สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า กิโลเท่านั้น เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดไว้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่าง ใครสนใจจัดไปได้เลยครับ สวัสดีครับ